สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ มีรถมาอัปเดต 1 คันนะคะ เอาใจลูกค้าที่เน้นเอารถไปไว้ใช้งาน เน้นผ่อนถูกผ่อนสบายๆนะคะ วันนี้แนะนำเลยกับ Isuzu D-Max 1.9L นะคะ 4 ประตู Highlander เกียร์แมนนวลคันนี้โฉมปี 2017 นะคะ ได้ 4 ประตูยกสูงไปใช้เลยกับราคาเพียงแค่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ 459,000 บาท ราคานี้ฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะ สวยคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ค่างวดตกผ่อนเดือนละประมาณ 8,900 บาทเท่านั้น เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ออปชั่นทุกอย่างมาครบ สภาพสวยใช้งานได้ยาวๆ คุ้มๆ แน่นอนนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 เครื่องยนต์ Blue Power เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ อึดถึกทนแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะคะ รายละเอียดคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพารับชมกันเลยนะคะสำหรับตัวออปชั่นไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยๆเลยพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ พร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ สีมาเดิมๆโรงงานเหลี่ยมมุมสันรถคมๆ ชัดเจนแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับ แม็กอลลอยสเปคเดิมโรงงานขนาด 16 นิ้วนะคะ นี่ใครชอบ D-Max โฉมนี้นะ ตอนนี้ผ่อนสบายๆ จัดได้เลยนะคะ แม็กขอบ 16 แล้วก็ได้ยางปี 2021 นะคะ บันไดข้างอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ไม่มีช้ำนะคะ เหลี่ยมมุมสันรถคมๆแบบนี้มาครบชัดเจนนะคะ โลโก้ Highlander มาครบนะคะ กระจกสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาแล้วพร้อมกับคิ้วกันสาดด้านบนนะคะ มาดูด้านในกัน คันนี้ภายในโทนสีดำนะคะ เดี๋ยวเปิดเลขไมล์ให้ดูก่อน ปี 2017 นะคะ ขับดีมากๆนะคันนี้ เดี๋ยวพาดูเลขไมล์นะคะ เลขไมล์152,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ถือว่าปี 17 ถือว่าใช้งานน้อยนะ ตามค่าเฉลี่ยต่อปีเลยนะคะ ใช้งานน้อยตัวเบาะ จะเป็นเบาะหนังเดินด้ายสีแดงปกติแล้วรุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าคันนี้ ลูกค้าได้เบาะหนังไปเลยนะคะ คุ้มๆแน่นอน เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ สภาพดีกว้างนั่งสบายแบบนี้เลยนะคะ เป็นเกียร์แมนนวล แอร์ปรับอนาล็อกนะคะ เครื่องเล่นวิทยุ FM AM เครื่องเล่น CD ใช้งานได้ปกติ คันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ คอนโซลรถไม่มีช้ำใดๆทั้งสิ้นนะคะ สวยกริปนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขดูได้เลยตะเข็บเดิมช่องประตูเดิมนะคะน็อตไม่มีขยับแน่นอน ดูนะคะ ซอกประตูทุกอย่างมาเดิมๆนะคะ สนใจแวะมาดูรถจริงได้มาลองขับก่อนได้นะคะ ดูได้เลยเมคอัพกลมๆที่ขอบประตูมาครบเห็นชัดเจนนะราคาประหยัดคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ 459,000 บาท ราคาเทียบเท่ารถเก๋งเลย แต่ว่าลูกค้าได้ 4 ประตูยกสูงไปใช้เลยนะคะนุกบอกเลยว่าถ้าเอาไปใช้งานนะ ยาวๆคุ้มๆนะคะ กับราคานี้ซื้อสดก็ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะคะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใครไม่อยากใช้เงินในการออกรถนะ เน้นผ่อนสบายๆ คันนี้คุ้มๆแน่นอนนะคะ ไฟท้ายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีแตกไม่มีหักแบบนี้ โลโก้ตัวรถมาครบหมดนะคะ Isuzu D-Max โลโก้ตัวรถมาครบหมด กันชนท้ายนะคะ อยู่ในสภาพที่สวยแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูกระบะ liner นิดนึง ใครเน้นกระบะนะ จัดคันนี้ได้เลยนะ รถสวยมากๆนะคะ กระบะ liner ร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยมากนะคะ ดูได้เลย ไม่มีการบรรทุกหนักแน่นอนนะคะ ร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยนะคะ ลูกค้าซื้อไปต่อยอดได้เลยนะ ใช้ยาวๆคุ้มๆนะคะ ใครเอาซื้อไปใช้ในกิจการนะคะ หรือว่า ซื้อใช้ส่วนตัวนะคะคันนี้ ทนแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์ 1.9 ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ นี่ เมคอาร์ตกลมๆทุกอย่างมาครบนะคะน็อตไม่มีแกะเลย สภาพดีนะคะ สภาพดีเกรด A บอดี้ทุกอย่างสวยๆ สีมาเดิมๆโรงงานนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำนะคะ เข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรี กรุงเทพนะคะ ก่อนเข้ามาโทรหาหนูก่อนก็ได้นะคะ เผื่อรถติดจองนะคะ เข้ามาดูรถจริงไม่ผิดหวังแน่นอนนะ หรืออยากให้ถ่ายรูปตรงไหนเพิ่มเติม อยากทราบรายละเอียดการผ่อนการจัดไฟแนนซ์ปรึกษากันก่อนได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ดูนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ น็อตไม่มีขยับนะ สภาพสวยๆนะคะ คันนี้ก็ทำสปาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเก็บรายละเอียดตัวรถมาบ้างแล้วนะคะ แต่การันตีตัวรถโครงสร้างรถไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำแน่นอนตรวจเช็คตรวจสอบได้หมดนะคะ นี่บอดี้ตัวรถภายในภายนอกสวยแบบนี้เลยนะคะ ใครชอบสีขาวจัดคันนี้ได้เลย เดี๋ยวพาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 150 แรงม้านะคะ เครื่องสวยเครื่องเดิม แล้วก็สภาพรถปี 2017 แต่เครื่องทุกอย่างยังใหม่กิฟอยู่เลยนะคะ สภาพดีมาก เครื่องแน่นเครื่องแห้งไม่มีเยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีดัดแปลงไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะ สวยๆเลย คันนี้ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ เมคอาร์ตกลมๆที่ฝากระโปรงมาครบหมดนะคะ มีเก็บรายละเอียดเก็บงานสีมาบ้างเล็กน้อยนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ การันตีรถสวย ใช้ยาวๆคุ้มๆ ไม่ต้องซื้อไปลุ้น ไม่ต้องซื้อไปซ่อมนะคะ ซื้อไปใช้งานยาวๆได้เลยนะคะ ค่างวดผ่อนสบายๆ ได้ 4 ประตูยกสูงไปใช้หนูบอกเลยนะว่าคุ้มสุดๆนะคะ เพจรถอยู่ครบ เลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ 100% นะคะ สภาพดีมาก นี่ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับเครื่องยนต์ 1.9 นะคะ แผงกันความร้อนอยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์แบบนี้ไม่มีช้ำไม่มีชำรุดนะคะไม่มีหลุดลอกใดๆทั้งสิ้นนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานมาครบนะคะรถอาจจะเลอะๆนิดนึงนะคะเดี๋ยว ตอนรับรถเนี่ยจะทำสปาให้สวยกว่านี้นะคะถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะคะทำสปาภายในภายนอกตัวรถให้พร้อมใช้งานก่อนส่งมอบนะคะของเราดูแลเต็มที่เลยนะคะใครสนใจรถคันนี้ย้ำรุ่นกันอีกทีหนึ่งสำหรับคันนี้ Isuzu D-Max 1.9L 4 ประตู Highlander เกียร์แมนนวลปี 2017 กับราคาเพียงแค่ 459,000 บาทนะคะ 459,000 บาท เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะสนใจคันนี้ยังไงสามารถติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 098 627 6826 นะคะ 098 627 6826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะวันนี้ก็ฝากสำหรับ D-Max คันนี้ไว้ด้วยนะคะถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวเวลามีรถเข้าใหม่สวยๆเนี่ยลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะเพราะว่าตอนนี้รถเข้ามาเยอะนะคะเดี๋ยวอัปเดตให้ดูกันรัวๆเลยนะคะแต่ถ้าถูกใจคันนี้ รีบตัดสินใจนะคะ 459,000 บาท ราคานี้คุ้มแน่นอนนะคะสนใจยังไงรีบติดต่อเข้ามานะคะวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมีรุ่นไหนน่าสนใจเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันอีกฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ